สวัสดีครับสบายดีอินทรีฟาร์ม เขตปลอดสารเคมีนะครับ วันนี้ลุงเดวิดจะมารีวิว เครื่องตัดหญ้า ของ STIHL นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็บอกก่อนว่าเครื่องตัวนี้ใช้มาสัก2 ปีกว่าละ สั่งมาใช้2 ปีกว่าละ วัสดุอุปกรณ์ก็ค่อนข้างแน่นหนานะครับ ตัวเครื่องเล็กเบานะครับ แล้วก็แน่นนะครับ เหมาะสำหรับ ถ้าผู้หญิงเนี่ยที่อยากแบกน้ำหนักไม่หนักมากของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็เหมาะนะครับ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างมาตรฐานนะครับ อันนี้เป็น STIHL รุ่น FS 230นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัว คันเร่งของเขาจะไม่เหมือนของ ในตลาดทั่วๆไปนะครับ จะมีเป็นแบบนี้นะครับ เปิดปิดอย่างนี้ ธรรมดาในตลาดจะเป็นเปิดปิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเปิดปิดแล้วก็ตัวนี้จะเป็น safety นะครับนะครับ ถ้าเราไม่กำตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถเร่งคันเร่งได้นะครับ เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ stop start อยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างมาตรฐาน ส่วนข้อเสียคืออะไรนะครับ ถ้าอุปกรณ์มันไม่เหมือนในตลาดทั่วๆไป ถ้าเกิด มีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็จะค่อนข้างหาอะไรในตลาดยากนะครับ เราต้องสั่ง แต่สั่งจากร้านของเขาโดยตรง แต่เดี๋ยวนี้ก็สั่งได้ไม่ยากนะครับ สั่งได้ง่ายนะครับ สั่งทางLazada หรือ Shopee ก็ได้ ส่วน ใบนี้เป็นใบที่เขาแถมมา เป็นใบค่อนข้างแข็งแรง นะครับ ใบตัดค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เป็นเหล็ก ค่อนข้างดีนะครับ เทียบกับรุ่นอื่นที่สั่งมาคือใบตัดที่เขาแถมมาเนี่ย ของ STIHL เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนคาบูนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูคาบูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ถังน้ำมันอยู่ใต้เครื่องนะครับ นี้นะครับ จะเป็นบางรุ่นเนี่ยถังน้ำมันอยู่บนเครื่องเนี่ยจะไม่ค่อยมี ปัญหาเรื่องระบบดูดน้ำมันเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ใต้เครื่องนะครับ แล้วจะมีโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโช้คนะ จะเป็นลูกยางนะครับ ข้อเสียของตัวนี้คือถ้าเรา วางเครื่องตากแดดตากฝนอย่างเงี้ย ลูกยางดูดน้ำมันตัวนี้นะครับ มันจะแตกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับมันแตกเห็นไหมครับ มันแตกเพราะฉะนั้น คาบูเขาค่อนข้างมาตรฐาน แต่ว่าไม่เหมือนคาบูในตลาดทั่วๆไป นะครับ ก็ การดูแลรักษาเนี่ยก็ต้องใส่ใจนิดนึงนะครับว่าเราต้องวางเครื่องในร่มนะครับ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์พวกนี้มันแตกหรือมันกรอบ นะครับ ตัวโช้คน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวโช้คน้ำมันนะครับ เสียงค่อนข้างแน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะ พาเพื่อนไปดูงานตัดของฟาร์มด้วยว่างานตัดของเราเป็นยังไงนะครับ เราใช้งานค่อนข้างโหดนะครับ เรามาฟังเสียงกันดู ครับ เสียงจะค่อนข้างแน่นนะครับ โอเค ครับ ส่วนแกนใบตัดเนี่ยก็จะเล็กกว่านะครับจะเล็กกว่าทั่วไป ตัวเครื่องก็จะ เล็กแต่จะแน่นนะครับ แน่นแล้วก็เบานะครับ อันนี้ ถือว่ากำลังใช้ได้นะครับกำลังในการใช้งานใช้ได้เลย ก็ถือว่าโอเคสำหรับเครื่องตัดหญ้าในรุ่นกลางๆนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นรุ่นกลาง เพราะถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้ก็จะเป็นพวกราคาที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้จะอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ เป็นรุ่นกลาง ถ้าเป็นรุ่นอย่างคุณภาพสูงหน่อยก็จะเป็นพวก ราคา 8-9,000 หรือหมื่นนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้า ให้ วัดระดับของการใช้งานของเครื่อง ตัดหญ้ารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่จะซื้อมาใช้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ พาไป ดูว่าการใช้งานของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ